นี่ค่ะเพื่อนลุงมาจัดการ ไถให้แล้วนะคะนี่ปรับสภาพ ไถดินนะ พูดผิด นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ ลุงมา ไถดินสวนผักให้แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตากดินไว้ นะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ยกแปลงแล้วค่ะยกแปลงแล้วก็ ปลูกผักนะคะ อาจจะยกแปลงไว้ถ้าเป็นปุ๋ยคอกอะนะยกแปลงไว้เลย1 เดือนนะคะเพราะว่าปุ๋ยคอกเขากว่าจะละลายก็ กว่าจะแบบ นั่นแหละกว่าจะละลายนะมันไม่ได้เร็วเหมือนปุ๋ยเคมีอะนะเวลาเป็นเดือนกันเพื่อนก็ ถ้าเรามีเวลาเราเตรียมไว้ก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร นี่ค่ะอันนี้ก็ตากดินไว้ประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์นี้ค่ะแล้วเราก็มายกแปลง ได้เลยนะคะหรือจะยกแปลงตอนนี้เลยก็ได้ แดดแรงเนี่ยค่ะนี่ แดดแรงนะ แดดแรงแบบนี้ก็ สามารถ ยกได้เลยนะเพราะปกติทุกปีก็ไม่ค่อยได้เตรียมไว้2 อาทิตย์ฆ่าเชื้อในดินเท่าไหร่หรอก ส่วนมากลุงไม่มีเวลากันเพื่อนก็จะ ไถแล้วก็ยกแปลงปลูกเลยอย่างนี้นะ เพราะว่า นี่เป็นครั้งแรกนะที่ลุงไถไว้ให้ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษาเนาะ แกไถตั้งแต่สองวันที่แล้วแต่ การไม่ได้มา พาเพื่อนมาชมเนาะ นี่แหละจะเป็นสวนผักไทยของเรานะคะ แล้วจะมีหอมป่าแล้วก็เก็บหอมป่าไป ด้วยนะ ข้างๆข้างบนนู้นก็จะเป็นบวยนะดอกบวยต้นบวย ออกดอกนะเพื่อนๆอยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็นนะ นี่ค่ะ ตรงนี้ที่เดียวก็พอแล้วปีนี้นะ แต่ว่าหญ้ามันจะมาก่อนนะสิ หญ้านี่มาเร็วมากเลย นี่นะ โอ้โหดินแบบว่า ตรงนี้เยอะเลย จะชื้นๆหน่อยนะ ที่มัน เพราะว่ามันจะมีน้ำไหลออกมาจากท่อตรงนี้มันมีท่อนะคะท่อมาจากไหนมาจากนู่นค่ะทุ่งนาข้างบนเป็นทุ่งนาใช่ไหม ก็ปล่อยน้ำอาจจะลงมา อาจจะลงไปทางโน้นแล้วก็ลงมาทางนี้ด้วยนะ แต่ว่าเราทำ ที่ระบายไว้แล้วค่ะไปก็อาจจะไม่ชื้นเท่าไหร่นะที่ฝนตกก็อาจจะน้ำท่วมนะแต่ว่าเราก็จะ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยปลูกเราจะไปขยับไปฝั่งนู้นปลูกฝั่งนู้นก่อนเลยนะ แต่ตอนนี้เอาดอกไม้มาลงเลยก็ได้นะ พามาชมนะคะ พามาชม วันนี้ก็มากับมอเตอร์ไซค์ลืมให้ดูนี่เอาออกมอเตอร์ไซค์มาออกมาแล้ว นี่ก็จะมา มาสวนผักตรงนี้แหละ ให้หน่อยไง แล้วไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าบ้านอยู่ตรงนู้นไง ไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกกันตำรวจถ้าไปตรงถนนใหญ่อะมันต้องแบบ ใส่หมวกกันน็อกแล้วมันเอาพวกอุปกรณ์ไปยากอะพวก อะไรอย่างเงี้ย นี่อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เลยตรงทุ่งนานั้นจะปลูกอะไรที่มันแบบ เก็บเกี่ยวทีเดียวอะไม่ต้องไปแบบเก็บพริกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันไปบ่อยอะดูแลบ่อยไม่เอานะแหละก็เลยจะเอาผักไทยมาปลูกตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็คลิปหรือเปล่า ก็ พามาดูแค่นี้นะคะ นะ นี่ค่ะ นี่ถือว่าใหญ่อยู่ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกตรงนี้นะ ไม่ได้ปลูกขันเปื้อนเพราะว่า ปลูกไม่ไหวก็ปลูกแค่ที่ข้างถนนยังดูแลไม่ไหวเลย อันนี้คือดอกบ๊วยนะคะ